สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Lookhnon Eating นะคะ วันนี้เราพามาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันนะคะ เราจะมาทำกันนะคะ วันนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ แต่ว่าเราตุ๋นเป็ดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการทำการอุ่นนะคะ ซึ่งเอ่อเราก็ใช้เส้นหมี่นะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นเส้นหมี่นะคะ ประมาณหนึ่งซองนะคะ
ร้อยแปดสิบกรัมค่ะ
ร้อยแปดสิบกรัมนะคะ แล้วก็จะมีอันเนี้ยค่ะ ที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นเป็ดตุ๋นนะคะเป็ดตุ๋นเป็น
เป็ดตุ๋น เป็นปีกกลางเป็ด
เป็นปีกเอ่อกลางเป็ดนะคะเนี่ยค่ะ ตุ๋นไว้แล้วนะคะ ตุ๋นประมาณสัก
สองชั่วโมงครึ่ง
เกือบเกือบชั่วโมงครึ่งนะคะ ชั่วโมงครึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อตุ๋นมันเปื่อยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณกุ้งสดนะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันนะคะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้ใช้กระทะใบเล็กนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะลวกเส้นหมี่ก่อนนะคะ
ค่ะไม่ใช่น้ำดื่มนะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ใช้น้ำประปานะคะ อันนี้เป็นน้ำดื่มเลยค่ะ เพราะไม่อยากใช้น้ำประปานะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวรอให้มันร้อนนิดนึงนะคะ น่าจะพอแล้วค่ะ
เนี่ย เราใช้น้ำเดิมนะคะว่าน้ำอ่าน้ำน้ำดื่มนะคะ
น้ำดื่ม
เป็นน้ำถังนะคะ
น้ำถังนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำประปาแช่ค่ะ
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ
เราก็จะเร่งแก๊สนะคะให้น้ำร้อนนิดนึงนะคะ
เร่งแก๊ส
สวัสดีค่ะ คุณกุ้งสดยังไม่นอนอีกเหรอคะมาทานมื้อดึกกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจให้นะคะ มาทั้งสองร่างเลยนะคะ เราก็มาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ รอบดึกกันนะคะ
รอให้น้ำร้อนนิดนึง
เรารอให้น้ำร้อนก่อนนะคะ ก็เส้นหมี่นี่ตอนแรกมันจะแข็งนะคะ เราใช้วิธีการใช้น้ำนะคะ น้ำถังนะคะ ไปแช่ก่อนนะคะ แล้วก็เส้นก็จะนิ่มๆแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็เราจะนำมาลวกอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้นิ่มเส้นนิ่มฟูนะคะ ทานคู่กับน้ำซึ่งเราตุ๋นไว้แล้วนะคะ จะเป็นเนื้อ เนื้อเป็นปีกเป็ดนะคะ ปีกเป็ดบนนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะประมาณสักถุงใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ขอบคุณทั้งสี่ดวงใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ยินดีต้อนรับคุณกุ้งสดชาแนลด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการทานเนื้อเป็ดนะคะ ปีกบนนะคะ จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนั่นเองนะคะ เราทำเองนะคะ ก็จะทำให้อร่อยนะคะ แล้วก็เป็นสูตรสุขภาพนะคะ ไม่เน้นเค็มมากนั่นเองนะคะ แล้วก็เราทานได้อิ่มนะคะ เวลาเราทำเองนะคะ ถ้าไป ตามร้านนะคะ ถ้าสมมติว่าชามหนึ่งนะคะ เราจะทานไม่อิ่มนะคะ ชามหนึ่งก็ไม่พอนะคะ เบิ้ลสองก็ไม่พอนะคะ ต้องเบิ้ลสามเลยนะคะ จึงจะพอนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เรารอน้ำให้เดือดกันก่อนนะคะ
ตรงอื่นไม่ต้องแทรกใช่ไหม
เนี่ยค่ะ
ตรงอื่นไม่ไม่ต้องแทรกนะ
รอให้อ่าน้ำเดือดกันก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เราเร่งไฟนะคะ เอ่อแก๊สของเราจะเป็นไฟ
อันนี้เป็นเตาเร่ง
ไฟฟู่นะคะ
เตาเร่งค่ะ
เป็น อ่า แบบเตาเร่งนั่นเองนะคะ ใช่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวรอบดึกนะคะ คุณกุ้งสดนะคะ เจริญอาหารรอบดึกค่ะ เนี่ยค่ะ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วนะคะ ให้เดือดปุดๆเลยนะคะ เราค่อยใส่หมี่ขาวลงไปนั่นเองนะคะ ซึ่งหมี่ขาวจะต้อง เอ่อ แช่น้ำทิ้งไว้ก่อนนะคะ ประมาณสัก สิบห้า นาทีนะคะ ให้น้ำดูดซับ เอ่อ ในตัวของ เอ่อ เส้นหมี่นะคะ เนี่ยค่ะ เดือดแล้วนะคะ รอสักครู่นะคะ ให้เดือดถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
เนี่ยได้แล้ว
ได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่แล้วนะคะ
นี่ค่ะ อันนี้มือเลยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องดราม่านะคะ
มือก็ เอ่อ ล้างสะอาดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะลวกเส้นกันก่อนนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเป็นการตุ๋นนะคะ เป็ดปีกบนนะคะ ปีกกลางบนนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องลวกให้ เอ่อ มันอุ่นๆนะคะ ให้เส้น เอ่อ นิ่มฟูนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ สำหรับเส้นหมี่นะคะ ทำทานเองนะคะ จะอร่อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราปรุงรสตามใจนะคะ แล้วก็เป็นสูตรสุขภาพนะคะ ไม่เน้นเค็มนะคะ เนี่ยค่ะ รอให้น้ำเดือดกันก่อนนะคะ เราจะใช้กระชอนนั่นเองนะคะ เส้นหมี่ค่ะ ใช้กระชอนนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากให้ เอ่อ หมี่เซ็ตตัวก่อนนะคะ ลวกให้นิ่มก่อนนะคะ
นิ่มก็เลือกตามใจชอบว่าต้องการแค่ไหน
ใช่ค่ะ คุณลูกหมูบอกว่านิ่มก็เลือกตามใจชอบนั่นเองนะคะ ว่าจะเอา เอ่อ ฟูนิ่มแค่ไหนนั่นเองนะคะ บางคน เอ่อ
ชอบแข็งๆก็มี
ชอบแข็งๆก็มีนะคะ แต่ว่าส่วนตัวนี่คือกลางๆนะคะ ไม่นิ่มจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เละจนเกินไปค่ะ
ไม่เละอะค่ะ
ขอบคุณทั้ง สิบสี่ ดวงใจนะคะ Lookhnon Eating พากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดรอบดึกนะคะ มาทานกันนะคะ แซ่บๆนะคะ
นะฮะ
เปิดการมองเห็นนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะหรี่ไฟลงนะคะ เนี่ยค่ะ หรี่ไฟแล้วก็ใช้กระชอนนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นกระชอนนะคะ เทลงไปเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาน้ำร้อนออกนะคะ แล้วก็เหลือเฉพาะตัวเส้นหมี่นั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นหมี่สีขาวสวยนะคะ เราจะรอให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วก็พักเส้นหมี่ไว้นั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นหมี่สวยมากๆเลยนะคะ เส้นหมี่จะทาน อ่า อร่อยที่สุดแล้วนะคะ ถ้าเทียบกับเส้นเล็กนะคะ ส่วนตัวจะชอบเส้นหมี่มากกว่านะคะ คู่กับก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เส้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นหอมๆนะคะ ต่อไปเราก็จะไปทำในส่วนของ น้ำตุ๋นนะคะ ซึ่งจะเป็นน้ำตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ ใช้ปีกกลางบนนั่นเองนะคะ หนึ่งถุงก็ประมาณสัก หนึ่งกิโลไหม
กิโลนึงมียี่สิบสี่ชิ้น
ประ ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ มีประมาณสักยี่สิบสี่ชิ้นนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะเราจะใช้กระทะประมาณเอ่อใบกลางๆนั่นเองนะคะ เราเปิด เปิดแก๊สแล้วนะคะ
เปิดแก๊สแล้วค่ะ
นะคะ อันนี้เราตุ๋นไว้แล้วนะคะ ประมาณชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะคะ ใช้วิธีการใช้ ตุ๋นไปนะคะ แล้วก็ผสมไม่ต้องเข้มมากนะคะ ใช้เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อไม่เป็นซอสนะคะ ที่เราใส่ไปนะคะนี่เด้งดึงนี่คือเราแช่เย็นไว้นะคะ
อยู่ในตู้เย็น
อยู่ในตู้เย็นนะคะ เมื่อวานนะคะ ตุ๋นไว้หนึ่งชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นน้ำสต๊อกมาแล้วนะคะ น้ำสต๊อกเอ่อเป็ดนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำสต๊อกเป็ดละลายก่อนนะคะ แล้วก็เราจะใส่ในส่วนของตัว เขาเรียกว่าเป็นปีกกลาง
ปีกกลาง
ปีกกลางบนนั่นเองนะคะ
ปีกกลาง
ปีกกลางของเป็ดนะคะเนี่ยค่ะ ที่อยู่ในถุงนี่คือเราแช่ในตู้เย็นนะคะน็อกน้ำแข็งไว้นั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อจะเป็นสีสวยนะคะ เนี่ยค่ะ สีคล้ายๆพะโล้เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ คุณกุ้งสดมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณทั้ง สิบสาม ดวงใจนะคะ เปิดการมองเห็นนะคะ พาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดรอบดึกนั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็จะใช้ทัพพีคนนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เร่งไฟนิดนึงนะคะ เพื่อความรวดเร็วทันใจนั่นนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ตัวของปีกกลางแล้วนะคะ มีประมาณยี่สิบสี่ชิ้นนะคะ ถุงหนึ่งนะคะ
ในนี้ประมาณสิบ สิบ
เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ส่วนของเนื้อตรงนี้จะอร่อยนะคะ มีเนื้อนะคะ ปีกกลางนะคะ จะอร่อยดีนะคะ เนื้อของเขาจะนิ่มนะคะ แต่ว่าวิธีตุ๋นก็คือตุ๋นประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะคะ จะพอดีนั่นเองนะคะ ถ้านานกว่านี้ไปนะคะ เนื้อเป็ดจะเละนะคะ
เละ
แล้วก็ถ้าเร็วกว่านี้หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ เนื้อเป็ดของเราก็จะแข็งปังนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีฟันจะกินไม่ได้เลยนั่นเองนะคะ ก็เวลาเท่าที่เฉลี่ยก็คือหนึ่งชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะอุ่นให้ตัวของน้ำเป็ดเนี่ยเดือดเลยนะคะ เดือดร้อนปุดๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะนำน้ำของน้ำซุปนะคะ ไปใส่ในเส้นหมี่นะคะ แล้วก็โรยด้วยผักเล็กๆน้อยๆนะคะ จะเป็นผักอะไรก็ได้นะคะ ผักชีก็ได้นะคะ หรือว่าต้นหอมก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็กินเปล่าๆได้เลยนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ จะใส่พริก ใส่น้ำส้มใส่ใส่ชูก็ได้นะคะ ส่วนตัวก็ไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เพราะว่าทานแค่สองอย่างก็คือพริกกับน้ำส้มก็เพียงพอแล้วนะคะ น้ำตาลอย่าทานเยอะนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ไม่ต้องเติมลงไปก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นสูตรสุขภาพนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ซีอิ๊วดำใส่ลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้สีสันดูสวยงามขึ้นนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ สีของเราก็จะได้เหมือนแบบนี้เลยนะคะ จะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ ที่เราไปกินตามร้านนั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่เราทำแล้วได้ดีมากกว่าก็คือปริมาณนะคะจะได้เยอะกว่านะคะ
ปริมาณ
เราจะอิ่มนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ทำแล้วได้ประมาณสักเกือบๆเอ่อถ้าไปทานที่ร้านสี่ชามนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำเองเนี่ยเป็นชามใหญ่ๆเลยนะคะ
อย่างทำที่ร้านอย่างมากก็ได้เป็ดไม่เกินสองชิ้น
ใช่ค่ะ ได้เป็ดประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชิ้นนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เวลาทำ อ่า กินเองนะคะ ก็จะต้องใช้ เอ่อ เวลาทำนิดนึงนะคะ ต้องสละเวลาทำนิดนึงนะคะ แต่ว่าไปตามร้านก็สะดวก แต่ว่าไม่อิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะให้ตัวของเป็ดนะคะ นิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้เราไปน็อกน้ำแข็งมานะคะ ทำไว้หลายชุดนะคะ นี่คือชุดแรกที่เรานำมาทานนั่นเองนะคะ
ได้แล้ว
เนี่ยค่ะ ให้เดือดปุดๆๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักลงในถ้วยโชว์ให้เห็นนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้สุกแล้วนะคะ ใช้เวลาอุ่นก็ไม่นานนะคะ ประมาณเนี่ยค่ะ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นาทีนะคะ รวมลวกเส้นแล้วนะคะ แป๊บเดียวนะคะ แต่ว่าเรา เอ่อ วิธีการตุ๋นก็คือทำอย่างอื่นไปนะคะ แล้วก็ตุ๋นทิ้งไปนะคะ ชั่วโมงครึ่งนะคะ เป็ดก็จะสวยแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็สุก แล้วก็เนื้อจะเด้งนะคะ เป็นกลางๆนะคะ แล้วก็ไม่เละ แล้วก็ไม่แข็งเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ชามให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปหาชามก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ทั้ง ยี่สิบสี่ ดวงใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ Lookhnon Eating พากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำพะโล้เป็ดสวยมากๆเลยนะคะ เราก็จะตักเส้นหมี่ก่อนนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะตักตามใจเลยนะคะ
ทานทีละนิดค่ะ
ตักทีละนิดนะคะ
ไม่หมดเติมใหม่ได้
ไม่หมดก็สามารถที่จะเติมใหม่ได้นั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตักใส่ลงไปเลยนะคะ
สามน่องเลย
เนี่ยค่ะ ชามแรกเอาสามเอ่อน่องพอนะคะ
สี่ สี่น่องเลย
เนี่ยค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวเป็ดมื้อนี้เนี่ยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปทานก่อนนะคะนี่ค่ะซูมให้ดูชัดๆนะคะขอบคุณคุณกุ้งสดด้วยนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในเมนูต่อไปนะคะวันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ